He already landing. You saw it? He already landing. สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดี <laughs> เครื่องบินเพิ่นลงมาจอด สนามบินน้อยเด้อค่ะ ถ่ายบ่ทัน เพิ่นลงแล้ว นี่ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะนี่ อากาศสิประมาณนี้เลย เบิ่งพระเอกลาวสิลงไปบ่ เดี๋ยวไปถามลาวจักคราวก่อน ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วเด้อค่ะ นี่ จูลี่ถามพระเอกลาวแล้วล่ะ ลาวบอกลาวเฮ็ดงานเมื่อยมื้อนี้ ลาวบ่ลงไปดอกว่าซั่น <laughs> ปกติลาวสิลงไปถามข่าวถามคราวเนาะ ผู้ใดเพิ่นมาเยี่ยมมายาม มื้อนี้ลาวบ่ลงไปว่าซั่น ลาวว่า ลาวเฮ็ดงานหัวก็แล้ว ลาวเฮ็ดงานหัวก็เซา ลาวเมื่อยว่าซั่น <laughs> แล้วเดี๋ยวจูลี่สิรอเบิ่ง สิถ่ายตอนเพิ่นขึ้น บินขึ้นทันบ่บุนี่ Come on, Daddy.
I was looking through my camera and I saw a splash and I thought it was an airplane.
<laughs> ขี้ตั๋วกันตัวนี้แหม พระเอกบอกว่า เด้ เด้ เห็นแล้วว่าซั่น <laughs> ลาวเบิ่งในอันนั้นลาว ลาวเบิ่งในกล้องลาว บ่แม่นซ้ำ จูลี่บอกสองสามเทื่อแล้วว่า สงสัยเพิ่นสิ take off แล้วมั้งเนี่ยว่าซั่น ลูกชายแนมหน้าอยู่ เว้ามาหลายเทื่อแล้วบ่ทันได้เห็นเขา take off เลยว่าซั่น <laughs> He taxi back out now.
So he did taxi. I didn't see him taxi in.
Yeah, I didn't see either. He's get ready to take off, honey. เห็นบ่ชัดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกล <laughs> จูลี่ก็ขี้คร้านลงไปคือกัน He probably taxi over here by the hangar and
I sure didn't see him though. Should have seen him come around that corner.
Now he run off now.
Yeah.
เครื่องบินน้อยเด้อค่ะ เบิ่งดูสิเห็นเพิ่นบินขึ้นบ่ No, look like he's still over here yet. Maybe two of them. I think two of them. แหม เห็นบ่พี่น้อง That's the blue one. No, that blue one, honey. I think the other one right there. See the black one?
Oh.
Yeah, they're both, two of them.
I didn't see
สองลำ
come in.
Yeah. I saw the black one landing, but I don't see the blue one. Two of them.
That's funny.
เห็นบ่บุนี่พี่น้อง มันไกลโพดเนาะค่ะเนาะ
Must be out at the ground.
Yeah, must be down there. Look around. I thought they come together, but they just come individual.
You didn't hear 'em come in, I guess.
มีสองลำเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งลำนี้เบิ่ง
You never hear anything on the radio, did you?
No, not really.
There we go.
Here he come. Look like the green one. Black or green. ไปแล้วค่ะ แขกไปแล้ว <laughs> เจ้าบ้านบ่ลงไปต้อนรับเลย เจ้าบ้านก็ได้ เจ้าบ้านเมื่อยว่าซั่น <laughs> บ่มีแฮง แต่ขนาดบินลาวก็บ่ค่อยได้บินเดี๋ยวนี้ ลาวเมื่อย ลาวคาแต่เฮ็ดงานหลายค่ะพี่น้อง พระเอกจูลี่ก็ได้ นี่ ซั่นละเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ พามาเบิ่งเครื่องบินน้อย เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว ซั่นกะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พู้น Mount Baker ค่ะมื้อนี้ ไปละค่ะ บ๊ายบาย